กว่าคนน่ะ นี่ขนาดดึกนะลูกคนยังดูพวกหนู80กว่าคนน่ะแม่ไลฟ์เนี่ยอ๋อ
โอ้
<laughs> คนดูเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวกลับมาครับ
แม่เก่งกินอะไรเปล่าอยากกินอะไรป่ะคะ
เดี๋ยวกลับมา
อยากกินอะไรดีอะไรก็ได้ลูกซื้อมาแม่ก็อยากกิน
เกาหลีต้องมีอะไรอ่ะหนูก็ไม่เคยไปเหมือนกันไปครั้งแรก
ฮะ ขนมเหรอ
เกาหลีต้อง
ช็อกโกแลตก็ได้ลูกไอ้นี่ไงเม็ดอัลมอนด์ไงเกาหลีเขาชอบซื้ออัลมอนด์อบน้ำผึ้ง
อุ้ย ขอโทษค่ะ ให้เก่งชนพี่เก่ง
อัลมอนด์อบน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้อร่อยลูก ของหนูเคาน์เตอร์ไหนแล้วลูก
19 ครับ อาจจะต้อง
ต้องตรงนู้นเลยมั้งลูก
นี่ครับ
สามารถติดต่อที่เคาน์เตอร์ F19 ได้เลยนะคะ
F19
ใช่
ค่ะโอเคจ้ะขอบคุณนะคะ เอาลูกสาวแล้วลูก ลูกไปเที่ยว
มีอะไรอัปเดตนะใน IG เดี๋ยวคุยกันใน
ได้
IG
ได้ลูกได้ มีอะไร
ก็งงเหมือนกันเนี่ย